ก็กระดูกของมันมันก็โอเคนะอือซาเนาะพอหนังข้างนี่บ่เออโปเลยหนังหนึใต้ชั้นนี้นะมุมโปย่าเป็นหนังค่ะน่ะเดี๋ยวน้ําใช้น้ําน่ะเออน้ําแยกนี่ <coughs> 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 <coughs>

oriaeosifono <coughs> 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 mowde มนป็นเนื้ออม่ด่างัมือจบน่ยามดี้ไม่ไดรมท่้ขเนะเเนได้พว่ากอ้าขวันนี่มรับมือนี้มาจัดนประกอบ่างานใไ้เจ้าวันอคาได้ร้องึ่งวเดียวลํา่ม่ให้ฆาดา่านาไ่ให้ไม่ได้ไมาขอไมให้ท่านลูลาี้ไรบีได้ไเอ้ จะดใหมีแห่งคำพูดมาให้แกุ่นญาเรือเดกหรือนุ่ารู้แล้วันี้ใช่ใช่กันแี่นี่ก็ไปไปลยาไเยไปได้ได้เลได้เลยไปเลป้ยงไ้เดยด้เลไปได้เล้เหน้าลยไเไป้เลด้เไป้่ไป นเ้ใช่ชแน่ีเกกันเชื่อชุอพวกมันเานช่้าหั้นที่เข้าได้รู้กเคยเลือน่านทั้งนาชาวเด้อพ่อความในนี้เป็นพ่อความชนิดบุญคุณนายเตาเด้อแต่นี้ต่อไปสอนจ้าห้านี้ขอให้ชิามีต่งน่าข่าตเด็กใช้้าเไอน่งไม่ดาครับมนทอ่าเห็บไอ้เจพี่เจ้าอ่ะ ข้าวปเอาข้าวมาหลายค้นข้าวมาจำข้าวันหนร้านชื่นไม่ชื่นานข้ามาให้้เป็นข้าวัญกินกับแกลวให้น้องนนนะชื่นมาทำาวันชา้่นเอ้วัขวนช่ลามไดไม่มากี่ามลามบนาน้้ัน้ัน้นข้า้านขาว้้ ม่ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่ก่อนผูล่นผ้เ่นต้องทราบอไเร่อมนยย่า่ามใ่ใช่เรื่องนด้เจ้าล้างอะเจ้าให่นะนี่ล้าชลาน้อยอะบอก้าไงเบ้ลาไงเข้ามา่อนตไม่เล่เข้ามก่อนจะล้างในชีวิเข้าเคหจล้างเพื่อก้อนเอาแม่่นเมแม่ย่ง่

้าเขาให้การ้ขึ้นเรือเปรล้ะบันนี้ต่อไปเนาะมแม่ไห้วะล้างีปาไปแน่้าปดปาตีป้าล้ามนี่าปาแอวปาั้ป้าเค็้ายำวาอะไรยแม่แม่อะไรขอให้ชืออันนี้ต่อไปว่ารลูก้ำเต้าให้ลูกเต้าขังคว่ำเนี้เอยเนาะล้างจบล้างง่ายเดเหมือนเดิเจ้าเดิอให้อยู่ดีมีแห้งปูไม่สีมีให้หางเจ้าห่า มีแต่สุมชนชีีและมีไหม่ฟ้าใหม่สุชนชาวนีใกระไดพรรามน่ก็ไปมือให้เจ้ลุงสปาได้เนื้อไปมือหน้าจ้ลุงเต้าปันเมาหวานเงินหวานคํามอง่งวนมือเพื่อใช้สุดแน่มองเงินแจงเพื่อใช้สุดน้อยมองเงินน้อยเพื่อใช้โหขดัหเด้อขรรามเด้อ ไฟทังใต้ให้พ้อมเงื่อนาโชไฟทังตาปนอกให้พรอมเงิ่นาแขนแเนมือมากขอได้แก้วมือ้โทษอยามามานม่านยามามีดพีบีตายคนณที่คนตายเนอให้ยมีเห่งำคู่เนื้อเจราเอเรามาเนอสาธุอาแล้ววันนี้เจ้าชิญนท้าเชิญแก้ผู้และกาเจ้ากับู้ลูกลานเจ้าเลยไมาได้ไาพี่พี่พี่เอาผู้นี้อา เอาแล้วเอาแล้วมาอีกนะจัะนี่ก็จับมือกันแล้วม่แล้วต้องเอาเออบ้าไปว้าวจะขูด่งไปเรานึกถึงสงคนัดไงทั้งป่า

มีงเป็น้เลี้ขับรถ้ามป้าเขาจะพูดจะวานมีเซ้มาอยู่ดีมีใไม่ใช่ไ่้ให้เป็นพวเป็นแม่พวกสอดเขาไม่ไ้จับสอนได้ตอนนี้นี่แหนั่งรับผู้ที่แอนตกแนรับผูัผู้มีเแล้วเป็นพเป็นแม่เขาเกียบักค่งไเด้อตนนี้ตัวไปตัวไปตัเออตอนนี้ตัวไปให้จะร่เจาร่วยให้ได้เป็นเชื้อีมีเงินไส้เด้อ ไปเมื่ไหรจะรวมกิน่เชียบี้าเน้อมาอะไรเนื้อมาเล่นานข้ามเน้อไปกินอะไก็ไปชาติ้วยสว่งเลยระเจ้าลืมเล้าเมอไหมันเมาเลยให้ยืนนี่กรถือล่ามันมืนนี้ไหม้าว้าวไม่แค่กทานรับข้าวรับโ

มเปนา่ี้แล้วงน่นมได้ตัวนี้มันเขมได้นมยตเมันแวมันล้างตัวนั้นปอนไข่เน้ปอนละบุยปอนบ่ดไอ้บ้าบุเนี่ย้าบุ้อนเลยนะไี่ทุกคนเลยปอนเลนะปอนแล้วๆเลยครับดีฮะทุกไม่มีเงินน่ะรออ่ายูด้ฮะ เอานี้เจ้าล้าไปมัดเขนให้ล้างไปล้ามัดก้อนได้เออมัดเขนล้าเจ้าย่ามัดก้อนเออเจ้ามัดล้กันเอาฮะเจ้ามัดแา้วล้งเอาซื้อมาดิซื้อซื้อน้องซื้อเท่าซื้อแก่เขาเ่น โมนิเกเซาด้วยกานขนกับูชยน้าร่านีเมมบอสกุลสกุบก่นไ่คิดนะสบาย